มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับ มื้อนี้วันจันทร์ที่ 31 มีนาคม พักเรื่องของความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวไว้ หลังจากที่เบิ่งอย่างเต็มอิ่มนะครับ กับน้องไก่น้องตูนอยู่ในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮา เวลาผู้ใดไปเจอเรื่องตื่นเต้น เรื่องบ่ดี เรื่องอิหยังมา กะสิมีพิธีสู่ขวัญกันนะครับ คนธรรมเนียมบ้านเฮาอีสานกะสิบอกว่ามาเด้อขวัญมานะครับ ตุ้มโฮมกะอยากจะบอกคำนี้กับพี่น้องทุกคนนะครับ ที่อาจจะตื่นเต้นตกใจ ขวัญเสียในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มื้อนี้ก็หวังว่าจิตใจสิเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ แต่ว่าในกรุงเทพฯ ก็อาจจะยังบ่ 100% เพราะว่ามื้อเช้าสายๆ ได้เสื้อตุ้มโฮมเป็นที่ระลึก ก็ส่งคลิปเข้ามานะครับเด้อ มื้อนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เบิ่งบ่ทันก็เบิ่งย้อนหลัง หรือว่าไปกดเบิ่งในทุกช่องทาง มื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ตุ้มโฮม ไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮม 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 ละเสียงดังละตุ้ม ตุ้ม เฮามาตุ้มโฮม มาชมความงามวิถีแห่งอีสาน